สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก้อยจะมาชวนทำเมนูสุขภาพจากถั่วลูกไก่นะคะ อันนี้นะคะ ถั่วลูกไก่ที่ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ ก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดของมันก็จะมีหางนิดๆนะคะ แล้วก็พอเราแช่ไว้หนึ่งคืน เราก็ไปล้างน้ำออกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาต้มกันนะคะ ขออนุญาตไปล้างน้ำก่อนนะคะ
จะเอามาต้มนะคะ รินน้ำออกแล้วก็ล้างไปหนึ่งน้ำนะคะ ก็ต้มสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ถั่วเราก็จะนิ่มนะคะ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่นะคะ ถั่วเราก็สุกแล้วนะคะ รู้ได้อย่างไรว่าถั่วสุกนะคะ เราก็ลองตักขึ้นมานะคะ ลองมา ชิมดูนะคะ ถ้ามันนิ่มเราก็โอเคค่ะ แต่อย่าให้เละนะคะ อันนี้พี่ก้อยต้มประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ
จากนั้นนะคะพี่ก้อยก็จะเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ มะเขือเทศเชอรี่นะคะ มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ แล้วก็ถั่วลูกไก่ที่เราต้มเสร็จแล้วค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะอบนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสก่อนนะคะ และพี่ก้อยก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ จะใส่ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็จะใส่ออริกาโน่นะคะ แล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปอบเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาทำตัวดิปนะคะ ที่เราจะไว้กินกับขนมปังนะคะ ก็จะใช้โยเกิร์ตนะคะ พี่ก้อยจะใช้โยเกิร์ตนะคะ ถ้วยครึ่งนะคะ แล้วแต่ปริมาณของถั่วนะคะ แต่สูตรเนี้ยใช้ถั่วหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ก็จะใช้ โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ อันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะใช้ผงกระเทียมนิดหน่อยนะคะ ผงกระเทียมอันนี้ผสมเกลือนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าใส่เยอะนะคะ แล้วก็น้ำ lemon ค่ะ อันนี้นะคะที่พี่ก้อยเลือกใช้ lemon เหลืองเพราะว่ามันหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมใส่ภาชนะได้เลยนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตสูตรที่พี่ก้อยเลือกเนี่ยเป็นสูตรที่หวานเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าใครเลือกโยเกิร์ตที่ไม่หวานเลยนะคะ ก็ให้ผสมน้ำผึ้งไปในโยเกิร์ตนะคะ แต่ของพี่ก้อยเนี่ยโยเกิร์ตอันนี้มีรสหวานพี่ก้อยก็เลยไม่ได้เติมน้ำผึ้งนะคะ นี่ค่ะถั่วของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานวางบนโยเกิร์ตที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ ให้ดูชุ่มชื่นสีสันน่าทานนะคะ แล้วก็โรยด้วยออริกาโน่ค่ะ หรือใครจะใช้ใบไทม์ก็ได้นะคะ ก็หอมเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วน่าทานไหมคะ ถั่วลูกไก่มีโปรตีนสูงและดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ การทานนะคะ ก็จะใช้แครกเกอร์หรือขนมปังที่เรามีก็ได้นะคะ ทาขนมปังก็ได้นะคะ หรือขนมปังชนิดแข็งค่ะ หรือเป็นแผ่นโรตีก็ได้ค่ะ ก็อร่อยนะคะ อืม อาหารเช้าแบบสุขภาพนะคะ หรือใครจะทานเป็นมื้อเย็นใส่ในผักสลัดก็ได้นะคะ ก็อร่อยดีนะคะ หรือใครมีแป้งนาน แป้งตอร์ติญาทานได้หมดนะคะ กับซอสตัวนี้นะคะ กับ dip ตัวนี้นะคะ หรือว่าจะผสมกับผักก็ได้ค่ะ พี่ก้อยว่าจะแบ่งทานกับ อ่า ใส่ในผักสลัดนะคะ โอเค enjoy นะคะ อื้อหือ เปรี้ยวปาก ไม่ใช่เปรี้ยวปากสิ น้ำย่อยมันออกแล้วล่ะค่ะ พี่ก้อยขอตัวไปทานก่อนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ